ไปไหนไปไหนไปบีหรือไปเอ
ฮะ
ไปบีแล้วกันเอ้ยไปเอแล้วกัน ไปไหนกันแล้วแต่
ไปไหนก็เรื่องมึงกูโตแล้ว <laughs> ไปไหนก็ได้โตแล้ว
โอ้แย่งหมดเลย
อืมเก็บไปสอง
ไอ้สัตว์
เป็นไงสัตว์
อ่า
ไม่ได้แดกหรอก <laughs> ต้องเสียงตอแหลแบบผู้หญิงเหรอไม่ได้แดกหรอก ไงเฮียนะเปิดไมค์พูดอย่างเงี้ย
เสร็จจากนี้เราเล่นเกมอะไรต่อ
ไม่รู้อะ
มีเกมอื่นปะ
กูว่าไม่มา ปาเบิดเข้ามิดไปแล้วเฮ้ยบานาน่า ตรงนี้เรียกว่ากล้วยเพราะอะไรเมงต้นกล้วยนี่
อุ้ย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 
<laughs> ต้นกล้วยเหรอ เออ อืม ต้มสัตว์โดนเพื่อนโทษ เพื่อนเพื่อนบุกเข้ามาแล้วเพื่อนตายเพื่อนเพื่อน
ไอ้ควายอุ้ยบอทนี่หว่าไอ้เหี้ยยิงกูกูว่าละอะไร
Going.
อือหือ
One behind sandbags.
ว้า
Nice.
Plant, bro, plant.
เร็วๆมันมาหลังแล้ว ปาซัด แล้วก็ไปแอบอยู่ตรงไอ้มุมมืดอะไรที่มันชอบนินจากันนะ
ตรงนี้เป็นลืบของมันนะ
Just hide there.
ไม่แดกหรอก
เฮ้ยเมียมัน defuse แล้ว อ่า
Oh, the clutcher, you know is real.
ไอ้สัตว์เกือบตาย โอ้ใช้ระเบิดได้คุ้มค่ามากครับ ไอ้สัตว์
The clutcherino is real.
โอ้โห AW 3คนพระเจ้า
What the fuck ไอ้เหี้ยร้อยนัดคนหนึ่งเอาอ่ะไอ้เหี้ย เดี๋ยวมึงถือไว้เกรียนวันนั้น
Don't smoke banana, I'm not one. Or
เออมันน่าไอ้ เหี้ย
smoking mid.
ตั้งสติให้ดีๆและเล่น มัน อ๋อโดนไปแล้วหนึ่งคน อ๋อเก็บไปแล้วหนึ่งคนอ่ะอ๋อ
One behind car with
อ๋อไอสัตว์เหี้ยบอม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 มานี่
Okay,
AW มานี่เออ เดี๋ยวยิงให้ดูสัตว์เดี๋ยวยิงให้ดูตาย
Check sandbags. Check sandbag, okay.
มาคุมบอมเลยเร็ว กูไม่เข้าใจทำไมโจรมันต้องมาวางระเบิดอ๋อถังนิวเคลียร์นี่ไอ้เหี้ย กูเข้าใจมึงละถังนิวเคลียร์
เขียวอยู่ไหนวะ
อ๋อ อ๋อ
โอ้โห
อ๋อ
เฮีย
Dank plays, mate.
สครีมสครีมโอ้โอ้โอ้ หนึ่ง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 มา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 ไปไปไป
อยู่ไหนอยู่ไหน โอ้โหเฮียเอ้ย
บอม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  โอ้ยเชี่ย โอ้ ยเชี่ย
Oh, they got this.
ตายเหี้ยหมดละกวย ตุ่ม นั่นเลย
เอาแม่งเลยสัตว์
Hey, I have a question. What the fuck were you doing?
Can we get my
When over
เออ
there?
แม่งแทนที่จะมาเข้า
แต่
Negev?
บอมเลย
Negev? Give me Negev. My Negev.
I mean, please explain to me why the fuck you were over there.
Negev.
Like, that was
ใจเย็นใจเย็น
retarded.
ใจเย็นดิเหี้ย
<laughs> ขอเฮ้ย
Like, it's cool, but still, I mean, like,
เวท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 
นะ
follow the team, man. Come on.
เหรอ
Maybe like this.
อ้าวเหี้ยเหี้ยไอ้สัตว์ อ๋อตอนนั้นกูจำได้ว่าของมึงมีลายให้เหรอ
ฮะไม่มีไม่ซื้อปืนเนี่ย
อ๋อ
ขี้เกียจซื้อ
ก็บอกว่า5 บาทนี่เหี้ยคนมาจากโรงงาน
ซื้อทำไมไม่รู้ ซื้อกูไหมล่ะ
เหี้ย AK ยังเอ้ย GTA 5กูยังเก็บตังค์ซื้อเลยสัตว์ ขายกล่องในเคาน์เตอร์ไปได้คืนกลับมา50 บาทนะหนึ่งโห เออเพื่อนอย่ายิงกูนะ
Plant. Plant.
มันแล้วมันเอาระเบิดให้กูตอนไหนวะน่ะ
เดี๋ยวกูเช็คตรงนี้เอง
มันมา
อ้าว
มันมามันมาอ้อนายฮาว
One coming from behind.
อ้อไอ้เหี้ย
ตกปะ
มามันมาโอ้หนึ่งโอ้
โอ้ยเหี้ยโอ้โห
my god
Shit.
ทำไมพวกมึงตายกันหมดเลยวะไอ้เหี้ย
ทำไมเล่นแตกตื่นกันจังวะ
ตรงนี้กูกำลังต้านอยู่เลย
บึ้มดิไอ้เหี้ย ทำไมเล่นครั้งนี้แตกตื่นจังวะ
มี 5,700
Yo, can Sapphire Biscuit, can you drop me off?
ทำเป็นเล่นไปทำเป็นเล่นไป <laughs> ทำเป็นเล่นไป
ชดกันมาอีกแล้ว
ไอ้สัตว์อย่าไอ้เหี้ย ทางอะ
เกียนเกียนแล้ว
Sapphire Biscuit, can you drop me? Can you drop me?
ดรอปไป
เอไปเอกันเถอะ
yes
Thanks, man.
ขว้างระเบิดไปแล้ว
ตีกันเถอะ
โอ้โหไอ้เหี้ยยิงตั้งนานบอทโอ้
ว่าทำไมมันขึ้นมา
AW AW หนึ่งตัว AW โอ้เหี้ย มิดมันมาเดินมานี่
อุ้ยอีเหี้ยแม่งเอ้ย
อย่างดีเลยสัตว์
เอา
เพื่อน
ไปหากันเบิด
หลับเลย
นั่นแหละครับ
โอ้เก็บไปแล้วหนึ่งตัวครับเก็บระเบิดครับ โดนสโมกจากข้างบนสโมกมาตอนนี้ทำอะไรอยู่ครับเนี่ยคนรวยครับได้มีดมามีดราคาถูกสุดด้วยเหรอ ถูกสุดมีด 5,000 บาท
นี่รวยหรือว่ามีโชคกันแน่ไม่ใช่ป่ะ
ไม่รู้เว้ย ถูกสุดเนี่ย
90 โอ้โห
โอ้โหบีโล่ง
Plant.
เงียบ
เอ้ย
อ๋อมาครับอยู่ข้างล่างครับ
โอ้มันแอบอยู่นี่นี่
AW ด้วย AW ด้วยโอ้ไอสัตว์เก็บเลยเก็บ
เก็บดีวอลก้อนเอา
อ้าวโง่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 อ้าวไม่เก็บ
แล้วแต่มึงแล้วกันนะ
เรื่องของมึงนะ เงินแม่งเหลือ 2-3 หมื่นกว่าตอนนี้เหลือ 6,000
ไปไหนไปไหนไปบีเอไปเอ
แล้วแต่กูโต เนี่ย อ้าว
One behind car with hog.
AW โดนยิงตายอ่ะ
โอ้ยเหี้ยโอ้โห โอ้ยเหี้ยเอ้ยโอ้โหตะกี้โดนหัวเต็มๆตกใจชิบหาย
กูเห็นแล้ว
คือแบบกูกระโดดขึ้นไปบนนั้นเนี่ยบนดาดฟ้าเอ้ยไม่ใช่บนระเบียงอ่ะ มันเอาหน้ามันมาจ่อโอ้โห
โอ้
เอาเว้ยเว้ย
เอาเว้ยเหี้ยอะไร แม่งมาซ้อน
วางไหนวางเอวางเอวางเอ เขียวเอ้ยไปเอดิ ไอ้เหี้ยชอบโซโล่เว้ย
ช่างแม่งช่างแม่ง
โซโล่หลายเป็นบัฟฟาโล่เลย
ไอ้เหี้ย P90 P90 นะ P90 สตรีมอ่ะ M4 M4 เอา
สตอมสตอมสีก็คือสตอม
อ๋อ
มันต้องสตอม
ตรอม
เอ
เอาเว้ย้เอาเว้ยเอาเว้ยอ๋อยิงไม่โดนหัวเอายิงเพื่อนอีกเอา
ย เอายิงเพื่อนอีก
ไอ้ตัดไฟไหม้ไอ้ย่างไก่สำเร็จแล้ว
We got this shit in the bag.
ย่างไก่
Theoretically.
ปืนพกลายไฟไม่สวยดีว่ะ ซื้อแฟลชไปไม่ได้ปลา
มันต้องส ตอมมันต้องสตอม
วิ่งรัวๆ
โอ้ยมันมาอีกแล้ว ไอ้เหี้ยนี่
โอ้ อ้าวโดนด้วย
เอ้าเหลือ2คนเหรอ ไก่แล้วไง
เดินหนึ่งข้างหน้าน่ะ เลี้ยวขวาไปจะเจอ ไอ้คนไทยอ่ะเออ AK กูไปไหนวะ เกือบ
ไม่รีโหลดอ่ะ ยิงกูนะไอ้สัส
อพาร์ตเมนต์อพาร์ตเมนต์อพาร์ตเมนต์เก็บไปแล้วหนึ่งตัว เหลือ2 ต่อ 2ครับสิงบอดว่าสิงเว้ย อพาร์ตเมนต์อีกตัวหนึ่งเออเก็บไปแล้ว
กูได้ยินเสียงตีนแถวๆนี้วะ
ซ้ายซ้ายชัวร์ ซ้ายหรือขวา
เฮ้ยได้ยินได้ยินได้ยิน เฮ้ยเนี่ยข้างในนั่นผม
เพื่อนเก็บไปแล้วครับ
อยู่ไหนวะ
อ๋ออยู่ซีที
เอ้า กูก็ว่าแล้ว
มันกำลังเดินมา
Stop 5 Brisket, can you drop me?
รอบสุดท้ายแล้วซื้อปืนนี่ ซื้อปืนพกเลย
Thank you.
โอ้
ยิงนูบ
เสียใจตอนนี้
Argumento.
สโมกไปต่อด้วยแฟลช อ๋อ กระโดดกำโทษเดี๋ยวแป๊บนึง
One apartments, okay, you got him.
อุ้ยอือหือ บีบีบี เชี่ยมันคนไทยกับ เอ้าเล่นเหี้ยอะไรวะ เวทอยู่ไหม
เอาแพ้เฉย
นะในเวลาปืนนี้ออกลงละ ง่าตั้งเหลือศูนย์ละ
<laughs> มีเกาะไหมน่ะ
นี่
คอย
เออดีคอยไม่ฆ่าคนได้หรอวะเวลามันระเบิด
เออ <laughs> แบบเลือดเหลือน้อยๆอ่ะเหลือประมาณ2มั้ง
โอ้ยสัตว์แย่งกูอีกไอ้เหี้ยนี่
แค่บอทมึงยังจะเอาเนาะ
วายหลายครับ
One from B, one from B. Behind you guys.
อ้าวโอ้โหไอ้เหี้ยเอ้า แม่งบุดมาท่อ ไปเอไปเอ
ไปแล้วไปแล้ว จังหวะนี้ครับเขาลงมา
เอ
วางบอมครับ
เอเอ
มิดมามิดมามิดมาตัวหนึ่ง มาตัวหนึ่งโอ้ โอ้โอ้โอ้บอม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 
ดิวบอกว่า
มัน defuse มัน
ไม่ดีฟิวโอ้โหมาอย่างว่าหน้าไม่
เออ โอ้โห
เจียบ
โอ้ที่หนึ่งเห็นไหมสัตว์
โอ้โหเลเวล30
เอาหนึ่งเวล30อ่ะแรงอ่ะ โอ้ ดูยศกูดิ บึ้ม
แล้วกูแม่งก็เยอะที่สุดในทีมนึง
อืม
เล่นอะไรต่อ